สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้ก็เลิกกองแล้วนะคะ บ่ได้ทำคลิปเลยพี่น้องนะคะ ก็เลยสิมาถ่าย จ้ะ สวัสดีแม่กาโมนะคะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการวันนี้ <laughs> เอาลูกทำไมบ่เมียบ้านตีนั่น ลูกทำไม ที่มันไว้นี่ไหลหน่อยๆ เอา <laughs> ตาแล้วก็ติดละบัดเนอะ <laughs> เอาที่มันไว้นี่ละ
อะไรขยะเหรอ
<laughs>
โอ้โห ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวมันกินแต่ลูกอมแขวมันแม่ง
อุ้ยอย่าว่าอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือจังเป็นเจียวเชียวแขวแมงนี่ล่ะมันสิไปถอนออกอยู่บุ
หากล้อง
หาพี่หมอ พี่หมอ
ออกมาเด้อ วันนี้เมื่อละได้
บ่เมื่อบ่
<laughs> บ่เมื่อก็อยู่นี่เด้
พักอยู่นี่เดี๋ยวพักอยู่ตรงที่เราเคยไปส่ง
เออ
จอดที่สิงห์อ่ะ ตรงไว้อ่ะ ตรงที่เราไปจอดรถถ่ายเอาของลงนะ
พ่อพ่อแม่แม่อ่าส่งขึ้นรถค่ะพี่น้องนะคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้มีไลฟ์สด แล้วพรุ่งนี้ทำงาน
มาเด้อมาเด้อ ฮะ
ใช่
ยังค่ายางหัวกันอยู่
หลับแล้วหลับตั้งแต่
ยาง
ผ้าสางหัวบ่ เออเอาแม่มันก็ได้
จะไปส่งลูกที่โรงรีสอร์ทครับ
อย่านะอย่ามาจกนะ โคตรเจียวมือมันเลยได้
ลงแล้วครับ
ปวดแขน
ห่อนบ่
ฮะ
ไม่ได้เสือ
เสียเสีย เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้ เพิ่นเอามาแจกเพชรนนตุน จักผู้ใดบูบ่ฮู้จักชื่อเพิ่น
เพชรนนตุน
นนตุนเอ้าเจ้าบ่ฮู้จักอู้เจ้าคือเชยแท้เจ้าบ่ฮู้จักคณะตุข่อยเตี้ย เพชรนนตุน
เห็นแล้วเห็น
หัวหน้าคณะอ่าบ่าวเอกรัตนบุรี
บ่รู้จักเพชรโนนตุ่นรู้จักแต่ตุ่น ตุ่นอยู่ในรูนั่นแหม
ม
หนูตุ่น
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 มันฉิวบ่หนูบ่เคยเห็นตัวแท้มันเลยฮะ
เคยกิน เคยกินมันตัวใหญ่แรง ตุ่นมันอยู่ในท่อ เลี้ยงตุ่นในท่อ ตัวมันส่ำแมวพู้นน่ะ
อุ๊ย
อีหลี แม่น้อยเคยเห็น
บ่แม่นอันนั้นบ่
ตุ่น หนู หนูตุ่น บ่ บ่ บ่ถูกอธิบายบ่ถูก ผู้ใดรู้จักตุ่นแหน่อธิบายแหน่ อธิบายแหน่ตุ่นเป็นแบบไหน
ก็ตุนไง
ตัวมันเป็นอ้วนๆได้ยินบ่
แบบหนูน่ะแต่หนูแต่ตัวใหญ่
มันอยู่ในดินเออมันเป็นอ้วนๆเออ
ตุ่นเป็นอ้วนๆบ่ ตุ่น ตุ่นมันเป็นอ้วนๆแม่นบ่ เออ
บ่ได้บ่ได้บูอ๋อ มันมันแมน
เป็นเป็นอ้วนๆคือผู้คือผู้ไหนคือผู้ลางคนบ่
แมนมันมันมันตันเบิดน่ะมันตันเบิด มันบ่มีบ่งเว้า
ฮะ ฮะเอง
หน้าตามันคืออุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ
เออแม่หน่อยว่าหน้าตามันคืออุ๋งอิ๋ง
มันสิอ้วนตุ๊ปุอยู่นั่นน่ะ
เออ
เออ
ใช่เลย
คือแม่หน่อยข้อยว่า
ไม่น้อยบ่คือตุ่นไม่น้อยคือช้าง
เอ้าหมีตัว <laughs> หมีหมีหมี
ช้าง กล้าเว้าให้ไหม
<laughs>
เจ้า
แม่หน่อยคือหมีโตนโพนพะนะ
เดี๋ยวตัดคะแนนความ
เดี๋ยวไปหอดมาดิ
นอนนอกห้อง
แหม
นั่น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 
เกี่ยวน้ำ
แก้ว
แก้วน้ำเอาไหมลูก
โอ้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 มันคือบ่ปากเนี่ยเฮ้อ
แน่
แก้มช็อก
อืมแซ่บจอก
เอาอันนั้นพอ
มือเราไม่ออยมาน้ำเด้อมือ
มาอยู่มามามือ
ครับไม่แอมยี่มาบอกไม่แอมไปทักหาไม่แอม
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูที่แก
เออไปย่าง
คนมาตัวมาให้กิน
ผู้ใดบ่มาหักสามพัน
ลงพัก
ไม่ยังก่อน
ผู้ใดบ่มาหักสามพัน
เออพวกเดี๋ยวมาหักสามพันนะ
นับคนมาให้กิน
เออ สามพันคะแนน
เอาแม่ไป
ตำตำปลาแดก นี่เห็นบ่หัวตุนมันเป็นแบบนี้ล่ะ
ว้าย
คนมันก็จะเป็นแบบนี้
ประเด็ด แป๊บประเด็ดแป๊บประเด็ด
<laughs> มันสิว่า
พอน้อยรู้จักตัวตุนบ่หัวตุนมัน
แม่ก็ว่าลูกลูกก็ว่าแม่
นั่นคือเลยข้างหลังเห็นบ่ตอนเลยแหละตอนตุนเลยน่ะ
<laughs> นี่ก็แม่ตุน
ว้าอันนี้แม่แม่สร้าง
<laughs> แม่จ้ะป๊าดสุดทำงานแม่กุ้งมีเจ้าไปอาบน้ำมาเตี่ย
ทั้งช่อง TikTok นะครับ
โอ้ย
เก็บเงินมือนะจ้า
เก็บเงินมื้ออื่นบ่
ฮะ
โอเซ
เออนึกว่านึกว่าบอโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ วัดนั่งกับไปเขาไม่ต้องถามหา
<laughs>
ไปให้มันนั่ง
อ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ๊ย
ถ้าเธอจะทำอย่างนี้เธอเอาหวีมาคืนเราเถอะ
เออ เราไม่น่าเอาหวีมาเลย
เราไม่น่าเอาหวีให้เธอเลย ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
<laughs> เออ สักครู่
ว้าย
กูเอาคลิปหนึ่งก่อน เอาใส่ล่ะ
พูด พูด พูดจะเป็นซ่องเงียบพูด
เอาก็เว้าอยู่นี่เดะ
เอาบ่
ไก่ผู้อื่นเว้าแหม
นี่แท้ผู้เบา
โอ้ยผู้บ่าว โอ้มื้อนี้เขาได้เป็นผู้บ่าว
สวัสดีครับ
โอ้ <laughs> โอ๊ย บัดหัวแหมมาสูนแท้
เวลาพ่อเรียก เวลาแม่เรียก
จ้าแม่
เฮ้ย เออ แปลงร่าง
ไม่เปลี่ยนสีผมใหม่
ระบบแปลงร่าง
ลูกฉันเฮ็ดเองนี่แหละฉันบ่ได้
แหม
การเมจิกเราหายแล้ว จุ๊บไปแล้ว
<coughs> ต้อนรับสงกรานต์แม่นบ่พ่อ
จุ๊บไปแล้ว yes sir
เอาของแม่บีคือแจ้งแท้ เบิ่งของอ้ายแหน่มืดอึมครึมอยู่
เปิดแสงแล้วติ
เปิดแล้ว
มันเป็นน้ำฟิล์มเจ้านี่ล่ะ
ติมันบ่ได้เซ็ตบ่
ฟิล์มอันเนี้ย
โอ๊ย มันซูม
โอเค
โอ๊ย จะมาเฮ็ดอิหยังให้ล่ะ
เอ
โอ๊ ย
ชัดแล้วบัด
มี
เออ
เออ
เจ้าชัดปานใด
ลูกเจ้าก็เลยสิเป็นผีกระสือดง
เออแจ้งอยู่ว่ากล้องยังว่าชัดดีก็รอกกระเดียเถี่ย
โอ๊ย
เอ
โอ้ย
อขาวจานพานเลยบัดเอ
โอ๊ยเอาลง
อ เบิ่งพี่หมอนอิงบ่ได้พาไปใส่คลิปอีหยังมา
เอาลง เอาลง เอาลงอ่ะ
ระบบเสียงบอก
ฮะ เออ เอาเสียงมันสิเข้ากล้องเพิ่น
บ่ทันแล้วมันเข้าของแม่ก่อนหมู่เนี่ย
ติ เอาเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะปวดแขนแล้ว
แน่ลงแล้วเตี้ย
แปดนาทีแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บหนึ่งกระถาอยู่รถ
แถมให้เพิ่นแหน่
ปิดไหนแน่ปิดไหนแน่
ฮะ
บ่
ปิดไหนแน่ปิด
บอกให้มันเก้านาทีก่อน
ปิดปิดโอ๊ยไอ้นนท์แมวโอ๊ย